สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพากันไป
เฮ้
แคมของปากเซเย้
เย้ เฮ้
พาขึ้นรถเอาจ้าไปเลยนะ
มีเบียร์เบียร์
มามาขึ้นมา
อ้า
ชาวรวย
เบียร์
ชาวรวยชาวยีตี้
เอาเบียร์ไปยังไปสื่อบ่
บอกก็ป้าไว้หนึ่ง
ว่าแม่นั่น
เอาเบียร์ไปส่งเขาเย
ใช่
ระวังตกระวังตก
้
เอ๊ไปเข้มของ อ
เยื้
มเย้โอ้ my god my god
โอ้มีการเอา
สบายดีพี่น้องปองไปมื้อนี้เราสิพากันไปแคมของเนาะอยู่ปากนครปากเซ่เนาะ สวนสาธารณะไอ้ด้วยกับสิไปน
ได้
ไม่จ้าหน่ะหน้าหน้าบ่
ำ
เอ๊
อุ้ย
ไอ้ด้วยกับสิไปนำเด้อมื้อนี้
ไอ้รวยไอ้รวยสุดหล่อไอ้รวยสุดหล่อสเก็ต
ไอ้ด้วยนางไอ้ดิ
นี่
บรรยากาศการเดินทางให้เบิ่ง
นี่ก็สุดรอ
เย้ สุดเท่สุดเท่
สุดสุดเทสุดเท สุดเทเออ
ว้า ว
สุดเท สุดเท
ยุเทคือ NOMNAEM
เออ อึ๊บ
โอ้ยเรากับบัวยับไปอีกนี่เนาะ
เอ๊การเดินทาง
เอ๊
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะจะลังหานะเวลาย่ามานั่งพี่
บ่มี บ่มีอันนั้นเด้อบ่มีผู้บ่าวให้หยอกเด้อแถวนี้เด้อ
อู้อยู่แคมโค้งโคตรลายอยู่แนม
แม่นบ่เล็ก เบิ่ง อยู่ไสของโหดร้าย เขาเรียกว่าผู้บ่าวอยู่แคมของร้าย
อยู่แคมโค้งลายสุดโอ้ยไม่ต้องคนตาจะเก่ง
เออ เนี่ยขี่รถเป็นตาหยาน เย้ เย้ไอ้หยัง
จะไปเส้นทางไทยหันจะยากหรอ
โอ้
เอ๊
เย็นเย็นเย็น
เย็นสบายเย็นสบาย
เอ๊ะเก็บเก็บเก็บ
เย็นสบายเย็นนั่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 น
เอ๊ะ
เออ
อากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ อากาศดีแน่เนาะเพราะมันมียุงแล้วนี่เกิดไปจะไหนยุงไงดิ
เขากันเลยมันจะมีอย่างนะเด้อ
แม่นบอก
แม่แน่แม่ขอแล้ววะ ขอ
ฮัลโหล
เฮ้ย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 
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เรามาเบิ่งเข้มของอยู่
ฉันรักเธอ
จะมาว่าจังหวะ
เอ๊
เตะต่อผู้บ่าวเตะต่อ
ป้าถั่วผู้บ่าวเตะต่อโอ้สมรอแถผู้บ่าว
เฮ้ยน้ำโคมไฟอู้
เออโคมไฟอุ้ยบ้านเฮานครปากเซ่มีโคมไฟงามเลยเด้อพี่น้อง
ขอเห็นขอเห็นแต่ว่า
โอ้ย
ตั้งแต่ง
ว้าว
เออตะเต็งนะโอ้ตัวใหญ่โอ้
ตั้งแต่ง
my god
โอ
ขอเห็นอยู่
้
พูดก็ไม่เปิดนะคะเอื่อย
กลางคืนแม่นบ่
กลางคืนกลางคืนเขาเปิดดู
ไม่บอก
แมน
เอาคนมาบอกว่านี่คือเห็นเขาเปิด
โอ้เขาตั้งกันเรียนสายไฟแล้ว
มือแนวคอยเห็นตัวหน่อยนะมือแนวคอยเห็นตัวน้อย
อันนี้เป็นตาฮากเว้ย
เห็นบอก
อุ้ยรถไทยนะฮันนครราชสีมา
รถไทยรถไทย
ใช่
รถอยู่ไทยพี่น้องรถฟังไทยนะฮันเพิ่นมาดิ่งนะฮัน
ใช่
ย่า
ไม่เจ็บว้าว
โอเคเดี๋ยวเราจอดก่อนเนาะ
จอดเพื่อจะไปนั่งลิน
จอดก่อนจอดก่อนแล้วก็เฮาสิพากันอันลงไปสวนสาธารณะนครปากเซเนาะพี่น้อง
ถ้าสิไปนั่งอยู่ท้องลือ
แต่ว่าสวนสาธารณะบ่ทันแล้วเด้อเดี๋ยวผู้ใดสิขึ้นว่าแล้วเนาะเพิ่นบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลังไหลก็เออ
เอาเล็กจ้าให้เอื้อ
กำลังไหลกำลังไหลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว
กำลังไหลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เออเออนี่ร่องอันนี้ร่องนะสิคนคอน เออเฉพาะละลีใจ
โซจูเออมาแม่นะ
นี่ อึ๊บ ลงไปนะคะคุณหนู
พี่
หนึ่งสองอึ้ม
โอ้ย
ใส่เสื้อคู่รักคู่ใจมาก เฮ้ยรถน้อยอย่าเคลียร์โอ้ยอุ้ยน้ำรถน้อยแห้งอ่ะ หายากสิ
รถเอียง
รถน้อย
รถวิบากหน่อยโอ้
โดยแพงอ่ะ
แพงอันตี้ โอ้ยเจ็บหัวเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนยางก่อนผู้เดียว เอาไปใส่เขื่อนเครื่อง
ไปด้วยไปด้วย
สบายดีตลาดสาลาไต่เนาะ
ห้ากระเซ้าป่วยพี่น้องเอ้ยอำหมอบอกว่าให้มาสูดอากาศสดแน่
เออลืมมาโต๊ะเอาตังเข้ามาเนาะ ขาดออกซิเจนออกซิเจนแม่ตลาดจ้ะ
ไปหาบนนังหาบนนัง
เออโอ้
หาบนนัง
เอ้ย อันนี้เป็นตาหากเว้ย อุ้ยรถไทยนะฮะนครราชสีมา รถอยู่ไทยพี่น้องรถฟังไทยนะฮะเพิ่นมาถึงนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจอดก่อนเนาะ
จอดเพื่อจะไปนั่งลิน
จอดก่อนจอดก่อนแล้วก็เฮาสิพากันอันลงไปสวนสาธารณะนครปากเซเนาะพี่น้อง
ถ้าสิไปนั่งอยู่ท้องลือ
แต่ว่าสวนสาธารณะบ่ทันแล้วเด้อเดี๋ยวผู้ใดสิขึ้นว่าแล้วเนาะเพิ่นบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลังไหลก็เออ
เอาเล็กจ้าให้เอื้อ
กำลังไหลกำลังไหลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว เฮ้ยพี่โต๊ะ
กำลังไหลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เออเออนี่ร่องอันนี้ร่องนะสิคนคอน เออเฉพาะละลีใจ
โซจูเออมาแม่นะ
นี่ อึ๊บ ลงไปนะคะคุณหนู
พี่
หนึ่งสองอึ้ม
โอ้ย
ใส่เสื้อคู่รักคู่ใจมาก เฮ้ยรถน้อยอย่าเคลียร์โอ้ยอุ้ยน้ำรถน้อยแห้งอ่ะ หายากสิ
รถเอียง
รถน้อย
รถวิบากหน่อยโอ้
โดยแพงอ่ะ
แพงอันตี้ โอ้ยเจ็บหัวเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนยางก่อนผู้เดียว เอาไปใส่เขื่อนเครื่อง
ไปด้วยไปด้วย
สบายดีตลาดสาลาไต่เนาะ
ห้ากระเซ้าป่วยพี่น้องเอ้ยอำหมอบอกว่าให้มาสูดอากาศสดแน่
เออลืมมาโต๊ะเอาตังเข้ามาเนาะ ขาดออกซิเจนออกซิเจนแม่ตลาดจ้ะ
ไปหาบนนังหาบนนัง
เออโอ้
หาบนนัง
เอ้ยอ่าพี่น้องพากันมาหอนี้เด้อเนาะ ได้บ่น่ะเออปูซื่อๆปูไว้พ่อมีผู้นาง
อ่ะ
เอาโสมาไว้ใส่ทะลุไว้บ่หั่นเด็ก
บ่อย
โอ้ยเราสิไปให้เจ้าใส่
เออโอ้ยพี่น้องเมืองตีบ้านเมืองเฮางามเลยนี่เนาะ
บ่เฮาเฮาหยอกเพิ่นบ่ตั้งใจแม่เว้าดี
งามงามเลยนี่
บ่ใส่เพิ่นหลอกให้เพิ่นแน่
ฮันเดดอกไฟอันนี้เด้พี่น้องนี่ที่ว่าเฮาเว้ากันเพราะว่าบ้านเฮาบ่ค่อยเคยบ่ค่อยได้เห็นเนาะดอกไฟอันนี้เสาไฟนี่เนาะ
แม่เนาะ
ก็ยังบ่ทันแล้วคักเทื่อเด้อมีแต่ว่าแล้วแล้วก็มาหลินเด้อบ้านน้องแหนมพี่น้องเอ้ยงามงาม โหเดี๋ยวสิพาเบิ่งผู้เบิ่งคนว่ามีคนน้อยหลายส่ำใดเนาะเฮาสิย่างไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
เขาต้องเรียนเขาต้องเรียนของงามๆมาเรียนของงามๆนี่
เรียนอีหยัง
เรียนขนมท้องหมองเขาอยู่
เออแล้วเดี๋ยวเจ้าสิขายของ
เรียนงามๆเจอของดี
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เจ้าสิอันนั้นเออ
มันสิแม่นลูกเหลาแล้วหั่น
อืม อีนางเจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิขายบ่
ลอยขายของ
ขายของ
ขายขายของขายขนม
มีกล้วยนำได
เออ
ข่อยมาขายกล้วยไร
มีกล้วยน้ำขายกล้วยก็ขายขนม
คันหิว
<laughs> ขายไก่ก็ขายขนมเออโอเค
เออ กล้วยก็กล้วยบูซ่าพูน
อืมทะลุไปพุ่นเลยเฮ้ยพุ่นพุ่นทะลุพี่น้อง
โอ้ยสบอกเราไปแล้ว
จะแม่นคือค่ะ
ไปไกลก็พอ
เพิ่นคือมาเจ็บหัวแต่หัวแดงนะพวกเพิ่น
จะได้ลงเลย นี่เอามา
เออทะลุสิไปไก่
อีตู
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วก็พากันบ่ทันได้มื้อเนาะตอนนี้เนาะ
เฮ้ยก็ง่า
งามบ่
ง่าก็คือในง่า
หน้าเฮามันบ่งามปานใดแต่ว่ากล้องงาม <laughs> กลางคืนงามเนาะเล็ก
นี่เด้อมาเบิ่งหลอไฟ
เฮามาเบิ่งดอกไฟพี่น้อง
สีเหลือง งามหลาย
งามหลายแต่ว่ามันมืดแล้วมือมือใหม่จังสิมาตอนเช้า
จ้องต้นนี้เขาจ้องต้นไหน
ใส่ทะเล็ก จะสิไปปีนของเพิ่นติลูก ไอเล็กเออยามมาหาเอื้อยพี่เจ้าหน่อยเขาสิหาฮะ
งามหลายเขาอยากเห็นตอนเพิ่นเปิดไฟ
ว้า ว
งามหลาย
ผู้ใดก็มาเบิ่งแต่ดอกไฟหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะงามหลายเนาะ กะหลอกกะแลมมีพ่อใหญ่เพิ่นก็มาซื้อมาขายกะหลอกกะแลมได้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงตกใกล้สิตกค่ำแล้วพี่น้อง
ไม่มอง
อ้าวเนาะพี่น้องมาฮอดนี้น้องแนมก็สิพาชมบรรยากาศยามแลงอยู่ที่แคมป์ของนครปากเซบอกได้เลยว่าอีกเทื่อหนึ่งก็คือบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นร้านงัวปิ่นจำปาจำใจเนาะก็สิให้เบิ่งบริเวณนี้เพราะว่าเฮาเขาก็สิแล้วแต่ประมาณนี้เด้อพี่น้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าซั่น หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกน้อยหนึ่งรอท่าภายในปีนี้พี่น้องแม่นว่าได้เปิดเป็นทางการเด้อสวนสาธารณะบางเทื่อเพิ่นว่าปีนี้นี่ก็สิแล้วแต่ว่าก็ยังหลายอย่างอยู่ที่ว่าบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางเทื่อก็สิเปิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ทันมั่นใจนำกำหนดการแล้วก็บรรยากาศยามแลงนี่งามแรงนักท่องเที่ยวก็หลายแล้วก็คนมาออกกำลังกายหลายเหมาะแก่การ ผ่อนอิหยังเกาะพักผ่อนหย่อนใจเนาะนี่ก็สิมีบ่อนจอดรถคักแน่ค่ะเสียค่าฝาก หนึ่งหมื่น กีบเท่านั้นเด้อทุกคนเด้อถือว่าโอเคเนาะพี่น้องต้นไม้สวยสดงดงามอันนี้เขาก็ดินวาวดินวาวอยู่อันนี้ก็เป็นโรงแรมเปิดใหม่เด้อพี่น้องเลอปารีส ปองอิหยังนี่แหละพี่น้องอ่านบ่เป็นเนาะ เออ นี่ก็ว่ากันไปพี่น้องนี่แหละบรรยากาศยามแลงน้องแนมก็สิถ่ายให้เบิ่งเบิ่งว่าเขาแล่นพู้นเวินเวินเวินเป็นตาอยากลิ้นนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ตอนนี้ก็น้องแนมก็ลืมถ่ายคลิปตอนกลับให้เบิ่งก็สิให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มักคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ อันนี้ก็เป็นร้านออโรราเป็นร้านอาหารเปิดใหม่แต่ก็เปิดโดนและล่ะได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ข้างโรงแรม เอ้ย ข้างร้านอาหารออโรราก็จะมีโรงแรม อินทัชเนาะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ว่าได้คะแนนหลายที่สุดเนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศมักพักเนาะสะดวกสบายก็พักได้เด้อ โอเคเราก็สิลากันไปนำท้าวอเล็กเนาะแล้วเฮ็ดมะยองมะแยงมะแยงมะยองอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ มือกล้องเราพี่น้องมือกล้องก็ถ่ายสั่นแหน่บ่สั่นแหน่ก็ว่ากันไปพี่น้อง เออ คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็ดีใจที่ว่าบ้านเราได้มีอิหยังแปลกใหม่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายคนก็ม่วนว่าซั้นซะ เออ
อาจจะด้วยมวนออกมา วันร้ายพี่น้อง วันร้าย แอ๊ะแต่ว่ายิ้มแล้วตีสมองยิ้มเฮ้ยยิ้มเนี่ย